โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม FR Legends นะครับหลังจากที่หลายๆคนนั้นขอเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยว่าพี่อั๋นมีรถใหม่มาแล้ว ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะครับผมก็เลยไม่รู้นะว่ามีรถใหม่นะครับผมคนดูบอกให้พี่เล่นรถใหม่ให้ดูหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจัดไปนะครับ นี่รถใหม่มันคืออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น เอส สิบห้า นะครับผมมีมาเพิ่มมาคันเดียวนะครับ สามหมื่น กับอีก แปดร้อยสามสิบห้า ซื้อเลยครับผม เงินเราเยอะนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า เอส สิบห้า แค่นั้นแหละ เออ <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาแต่งรถกันดีกว่าทุกคน มาดูว่าเจ้าคันนี้เนี่ยสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม ผมว่าน่าจะมี น่าจะมีแบบเป็น wide body นะ body kit อะไรอย่างเงี้ยนะ น่า น่า น่าจะมีนะครับผม ดูที่ fender ก่อนเลย นี่ มีแบบเป็น wide body จริงด้วยนะครับผม แต่ดูก่อนนะว่าสวยหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าไม่ใส่แล้วออก <laughs> แต่งรถแบบนี้ได้ไหม แต่งแบบไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ fender ได้ไหม เออ ดูเฟี้ยวฟ้าวดีนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่ง Vertex อันนี้น่า น่าจะเป็นแบบแนว Rocket Bunny หรือเปล่า เดี๋ยวเราใส่แบบแนว Rocket Bunny ดู เราจะดู skirt ที่มันเข้ากับรถเรานะครับ นี่มีน็อตน็อตเป็นรูๆอย่างนี้นี่ แล้วก็ข้างหน้านะครับผม front front bumper เออสวยอยู่สวยอยู่ ตอนเห็นแต่ fender มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เออ bumper หลังก็สวยดีว่ะ เฟี้ยวฟ้าวอยู่เฟี้ยวฟ้าวอยู่ทุกคน เปลี่ยนท่อเปลี่ยนท่อ เอาเป็นท่อแบบท่อใหญ่ๆหน่อยนะครับผม แล้วก็สปอยเลอร์นะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอาแบบอยากได้แบบใหญ่ๆหน่อยวิสปอยเลอร์มีเยอะมาก อันนี้สูงไป เออเอาอันนี้ดีกว่า นี่วิสปอยเลอร์มีมีเยอะมากเลยสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะมีล้อนะครับผม ล้อนี่ใส่แบบไหนดีอะใส่ลายนี้แล้วกันผมชอบลายนี้ว่ะ ขนาด L เฮ้ยเท่ดีเท่ดี เฟี้ยวฟ้าวเลยแบบนี้ ต่อไปมีอะไรอีกมีฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเปลี่ยนได้ด้วยนะ กระจกมองข้างก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมแปดร้อยน่าจะเท่านี้ครับแต่งภายนอกนะครับผม ต่อไปก็เป็นด้านในนะครับ ด้านในก็เปลี่ยนพวงมาลัยหน่อย เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นสามก้านนะครับผม แล้วก็มีเกจวัดอ่า แล้วก็มีอะไรอีกอะ speed meter เราใส่แบบเป็นรถแข่งไปเลยนะครับ เฟี้ยวฟ้าว เกียร์นี่คันเกียร์นี่มีให้เลือกด้วยนะ ให้เปลี่ยน ขอแบบยาวๆหน่อยแล้วกัน จะได้เข้าเกียร์ง่ายๆนะครับผม แล้วก็เบรกมือนี่แบบเป็นดาบคาตานะ เฮ้ย เฮ้ย เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวผมว่าเท่านี้แหละทุกคน ต่อไปก็เปลี่ยนสีนะครับผม เออ สีแบบนี้เข้าท่าครับ มันเหมือนเป็นสีผสมนะฮะแบบว่ามองอีกด้านนึงเป็นอีกสีนึง มองอีกด้านนึงเป็นอีกสีนึงอะไรเงี้ย ออกชมพูม่วงๆเนี่ย จริงๆแต่งลายได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีความ create สักเท่าไหร่นะครับผม เครื่องเดิมนี่เป็นเครื่องอะไรเนี่ยไหนขอดูดิ เครื่องเดิมนี่เป็นเครื่อง เอส อาร์ นะครับผม เราสามารถ swap เครื่อง J ได้นะครับผม swap J เลยดีไหม swap J ไปเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรดเครื่องยนต์นะครับผม ปั๊บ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 เอาให้แบบว่าเต็มที่ที่สุดเลยนะครับ ปั๊บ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 แต่งรถแบบไม่ต้องห่วงนะว่าตังค์จะหมดนะครับ <laughs> เทอร์โบนี่ ตอนนี้เราใส่สต็อกเทอร์โบนะครับ ก็คือเทอร์โบที่แบบว่าเดิมๆนะฮะ อืม เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรดี เราจะเปลี่ยนเป็นเทอร์โบ kit หนึ่งเลยแล้วกัน เพิ่มเงินอีก สี่พัน นะครับ แล้วก็อัปเกรดชุดเทอร์โบไปด้วยนะครับผม ดูซิว่าแต่งแบบสุดๆเลยนะครับ ดูซิว่าแรงม้าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็ torque อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับผม โห แน่นอนจริงๆครับ Max อาร์ พี เอ็ม ที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับ โอ้โห เครื่อง J ครับ เครื่อง J เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม และนี่ก็คือ เอส สิบห้า ของเรานะครับ กับเงินที่ใช้แต่งไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ไหนลองไปวิ่งดูดิ ไป multiplayer เลยแล้วกันนะครับ ไปห้องออนไลน์เลย มาแล้วครับผม นี่รถของเรา เย้ เฮ้ยว่าไงเพื่อน รถเราสวยไหมเพื่อน โอ้โห นายอย่ามาชนรถเราดิ <laughs> นายมาชนรถเราอย่างงี้ไม่ดีเลยนะ โอ้โห นี่ เฮ้ยผมว่าสวย สวย สวยใช้ได้อยู่นะทุกคน นี่ เดี๋ยวดูภายใน ดูภายใน นี่ภายในครับผม นี่คือภายในรถของเรานะครับ เย้ ไป drift กัน อ๋อ เย้ drift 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 แวบ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แต่มุมมองบุคคลที่หนึ่งผมไม่ค่อยถนัดว่ะ ผมถนัดมุมมองแบบนี้ โอเค ไปครับ อ่า drift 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 โอ้ ไม่ได้เล่นนาน drift ไม่เป็นว่ะ <laughs> drift ไม่ตรงทางเลยนะครับ ไปไปไปนี่ drift โชว์ drift โชว์ ห้องนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่สองคนเองนะ ไม่รู้คนไปไหนหมด แหม ผมชอบด่านนี้ว่ะ มันมีที่ให้ drift ยาวดี เย้ ยาวไปครับ ยาวไป เย้ ยาวไปครับ นี่ ผมชอบสีรถอะ <laughs> ลายตาดิ เหมือนเป็นสีรุ้งอะไรอย่างนี้เลยนะ ยาวไป ยาวไป เย้ อย่าไปครับอย่าไปครับ เอ้ยใช้ได้อยู่คันนี้ drift ดีมาก อ่าทำเป็นเล่นไป drift drift มันโคตร ว้าย <laughs> drift แรงไปหน่อย drift แรงไปหน่อยครับทุกคนตกเข่ากันเลยทีเดียว เอ yeah โอเคเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ซ่อมรถสักนิดดึงเอารถพังแล้ว <laughs> เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านไปห้องอื่นไปห้องอื่น ไหนไปดูรถชาวบ้านเขาดิว่ารถชาวบ้านเขาเป็นไง นี่รถชาวบ้านเขาสวยว่ะ แต่ละคนนี่คือแบบแต่งลายมาแบบดูดิ แต่งลายมากันหมดแล้วอ่ะ ผมนี่ผมยังไม่ได้แต่งลายกับเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปหาลายทีหลัง <laughs> ค่อยค่อยไปหาลายทีหลังครับ วิ่งก่อนแล้วกัน โอ้สนามนี้นี่ มันดีว่ะ มันมีแบบขึ้นเนินลงเนินนะ โอ้ดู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 คันนู้นดูคันนู้น อย่างสวยอะอ้าวหายไปไหนวะ <laughs> หายไปไหนอะ อยู่ๆก็หายไปเลย กำลังจะดูรถเลยหายไปเลยครับ เฮ้ยผมว่าผมผมไปหาลายดีกว่า หาลายใน YouTube นี่ทุกคนครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้แต่ง เอส สิบห้า ของเรานะให้กลายเป็นรถโมนาลิซานะครับทุกคนนี่โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวที่แต่ว่าฝากระโปรงมัน มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ว่ะฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมดีกว่า เออ ฝากระโปรงเดิมเฟี้ยวกว่านะครับ อ่าเป็นไง เท่กว่าเดิมแล้วนะครับผมเอาละไปไปโชว์เขาหน่อยดิไปที่ห้อง multiplayer เลยครับนี่นี่ห้องนี้มีอยู่แปดคน มันนะทีนี้ นี่เอารถเรามาซิ่งหน่อยนะครับผม นี่ drift โชว์ drift โชว์ เขาไป drift กันอยู่ไหนวะเนี่ยแม่รถแต่ละคันก็สวยพอใช้ได้เลยนะครับ แม่แต่รถเราก็สวยเหมือนกัน ไปไปไป drift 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 เฮ้ยผมช่วงแอปโมนาลิซ่ามาแล้ว อ๋อดดดด drift ครับ drift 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 เฮ้ยไม่ให้ไปทางไหนวะเนี่ย โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค drift ไปครับ drift ไปครับ ยาวไปยาวไป ฮ่าฮ่า เดี๋ยวไป drift กับพวกเพื่อนๆก่อน เฮ้ยนายรถนายทำไมเยินขนาดนั้นน่ะ นายเอาไปชนมาใช่ไหมโอ้โหดูดูมันกระแทกกันซะโอ้โหน่ากลัวว่ะ ห้องนี้คนไปไหนกันหมดวะเนี่ย มันขึ้นว่าห้องมีทั้งหมดเจ็ดคนน่ะ แต่พอเข้ามามีอยู่ไม่กี่คนเองนี่อุ้ยห้องนี้คนเยอะ คนเยอะมากมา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 ใครอยาก drift มาเลย มาแล้วมีคนตามมาแล้วมีคนตามมาแล้วไปครับนี่ยาวไป เย่ มีคนตามมาแล้วมีคนตามมาแล้ว drift ยาวๆไปครับกินลมชมวิว drift ชิวๆนะฮะ เห็นมีคนขอ FR Legends มานะผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับผม ตามคำขอเลยนะครับ จัดไปครับ เอฟ ซี อย่ามาตามทุกคน โอ้ย บัมเปอร์หลังหลุดไปแล้ว นี่ห้องนี้คนเยอะดีว่ะ มันต้องคนเยอะแบบนี้สิถึงจะสนุก ไป drift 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 อ่า นี่เดี๋ยวเราตามเข้าไปเลย โอเคครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปนะครับผม เขาจะไปไหนกันน่ะ จะไปไหนกันก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เสียงเสียงเครื่องบั๊กไปแล้วเสียงเครื่องหาย ไปไหนพี่ไปไหนพี่ ไปไหนไม่รู้ผมดิฟดีกว่าปะ ไปไปดิฟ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  คนเยอะดีห้องนี้ ดิฟกันมันเลยครับแบบนี้ เย้ยาวไป สนามนี้ก็แคบได้ใจจริงๆถนน เอ้ยผมเจอเพื่อนร่วมทางแล้วทุกคน เจอเพื่อนร่วมทางแล้วเอ้าโหหายไปไหนล่ะ นี่นี่เพื่อนร่วมทางแปดหกแปดหก เย้ ไปไหนของแกแล้วน่ะ <laughs> โอ้โหแปดหกนี้ไม่สวยเลยอ่ะ ตามมาเพื่อนตามมาตามมา นี่ข้างหน้าเราครับ มีอยู่คันหนึ่งครับผมดิฟตามดิฟตาม แปดหกอีกคันนึงว่ะ ดิฟไปไหนนะเพื่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีเบียดกันเล็กน้อยครับมีเบียดกันเล็กน้อย โอเค ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยผมดิฟดีอยู่นะ ไอ้ผมดิฟดีอยู่นะทุกคน โอเค อ่าได้อยู่ครับ เฮ้ยนาย นายถ้านายไม่ดิฟนายหลบเลยนะ เดี๋ยวเราจะชนไม่รู้ตัว เย่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมสำหรับ Nissan Silvia เอส สิบห้า นะครับ แต่งแล้วก็ดิฟดีเหมือนคันอื่นๆนั่นแหละนะครับผมอยู่ที่คนดิฟเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่รถหรอก ใครดิฟเก่งอยู่แล้วก็มันมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับผม ใครดิฟกากๆเหมือนผมก็ขับรถคันไหนมันก็กากนะครับผม แต่ถามว่าคันนี้แต่งสวยไหมก็แต่งสวยครับผม แต่งสวยเลยนะแต่ว่างบอาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับผม รู้สึกว่าผมมีเงินหกแสนเหลือสามแสนเนี่ยแสดงว่าใช้งบอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สมมุติว่าใครจะปั้นรถ เอส สิบห้า นะครับผม ใช้งบเยอะพอสมควรนะครับก็โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ ดิฟโชว์ดิฟโชว์ ว้าว นี่